สวัสดีครับ FC เดี๋ยววันนี้เราก็จะพา FC มาซ่อมเครื่องบดน้ำย่านางครับผมพอดีมันรูด เฟืองรูด ก็เลยเอาตู้เชื่อมมาเชื่อมเอาเนาะ ตอนแรกก็ว่ามันน่าจะ <coughs> คลายน็อตออกมาแล้วก็จะใส่น็อตบังคับเข้าไปก็น่าจะได้เนาะพอดีมันก็ไม่ได้ ก็เลยต้องเอาตู้เชื่อมมาเชื่อมเอาเนาะพี่น้อง <coughs> ไอ้ปัญหาที่มันใช้มาหลายปีแล้วมาก็เลยมันรูดเผากลางมันนะตรงแกนตรงกลางนะมันจะมีตัวเชื่อมเข้ามาเนาะเวลาเอาไอ้ตัวบดออกมาแล้วจะยัดเข้าไปแล้วมันก็ไปสึกทำหลายรอบแล้วมันไม่อยู่ ไอ้ตัวในอีกตัวบูทในมันจะเสียต้องเชื่อมเอาแล้วตัดปัญหาเชื่อมเอาดีกว่า แต่ถ้าเวลาเราถ้ามันเป็นอีกนะมันจะลำบากนะ เราต้องแกะพวกลูกปืนออกมาหมดเลยพี่น้อง เชื่อมเอาดีกว่า ช่างนงทำได้ช่างนงทำได้ครับผมทำได้แต่ถ้าหากว่าเอาจริงๆแล้วก็จะต้องไปให้ไอ้โรงกลึงเขาทำให้พอดีผมก็อยากจะแก้ไขเอาแบบเฉพาะหน้าเราไม่ต้องไปถึงเขา ก็ทำได้ครับผมพอได้ ถึงอย่างไรเราก็ต้องมีหินเจียมีตู้เชื่อมมีสว่านครบทุกอย่างแล้วเราก็ทำเองก็จบเนาะแต่ช้าเร็วก็ว่าไปคือถ้ามันพังอีกก็ซ่อมอีกเออนะเชื่อมไปก่อน <coughs> โอ้หมดที่มันแคบเนาะกล้องจับมันก็ยังว่าเนาะที่แคบมากตรงนี้ก็ขอบคุณครับเพื่อนๆและ FC ทุกท่านครับที่ให้กำลังใจและชมคลิป ตัวนี้ก็จะเป็นคลิปพรีเมียร์นะเดี๋ยวก็จะปล่อยประมาณเวลาเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยนะครับผมเดี๋ยวหาว่าเพื่อนๆมาชมคลิปให้แล้วก็ขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีที่คอยให้กำลังใจมาตลอดจนได้เป็น YouTube นะครับผมก็เวลาเข้ามาช่องผมก็มีแบบนะโอ้โหร้อนพี่น้องเอ้ยไม่อยากจะเชื่อร้อนพอดีคิดว่ามันไม่ร้อนเนาะก็เอามือไปจับเนาะมือไหม้เลยนะหนังเหนียวหนังเหนียวไม่เป็นไรพอได้อยู่ครับมันร้อนอย่างนั้นน่ะโอ้โหยอดเลยลืมว่าตัวเองแล้วก็ไปจับซะอย่างนั้นแป๊บเดียวก็เลยโอเคครับผม
จะร้องไหน
ไม่เป็นไร
กองนี่ไง
ไม่น่าจะเป็นไรนะก็ตอนนี้มันก็
กองยัง แล้วทำไมไม่กรองให้เขา
เย็นแล้วเนาะ ฉีดน้ำบน มันหลุดให้มันหลุดไปดิเดี๋ยวเชื่อมใหม่พี่น้อง ต้องสนใจอะไรมากมาย ช่างนงทำได้เพราะนั้น ทำได้ครับทำได้ครับผม เพื่อนๆท่านใดก็ดู เอาก็แล้วกันเนาะถ้าว่า อะไรพอทำเองได้ก็ทำครับผมประหยัดเงินไปเยอะ ถ้าหากว่าเอาแพ้ก็ทำก็400-500เสียเวลาอีกต่างหากครับผมเสียเวลา เนี่ย หมดแล้วหมดแล้วไม่มีปัญหาแล้วนี่เรียบร้อย เนี่ยจับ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 หมด น้ำยานาง แต่มันออกตรงกลางนะครับต้องหาอะไรมารองครับมันลงมานี่ด้วย ตรงเพลานั้นมันสึกตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวที่มองอ่ะ มองไปตรงนั้นช่วงนั้นมันสึกผมจะเอาถุงปุ๋ยมารอง หาอะไรมารองจะได้ให้มันออกมาหาถังเนี่ย ก็จะ ประหยัดน้ำไปด้วยและยานางมันก็จะได้ไม่ร่วงออกไปทางโน้นนะครับ ช่างนงก็ทำไปงั้นแหละ ตามภาษาของช่างนง ช่างนงทำได้ พัดลมก็ทำได้เชื่อมเหล็กก็เชื่อมได้ อะไรนักหนาโอ้สารพัดช่างจริงๆนะ น้ำยานางครับ เพื่อนๆน้ำยานาง น้ำยานางบดน้ำยานาง ถุงละ5 บาทครับถุงละ5 บาทบดเสร็จแล้วเราก็ กรองให้ดีเนาะเราก็กรองให้มัน เรียบร้อยแล้วก็ตักใส่เอาน้ำแข็งมาผสมด้วยน้ำแข็งให้มันเย็น ป้องกันน้ำยานางเสียนะครับผม เราจะไม่ให้เสียเดี๋ยวมันจะเสียลูกค้า ก็ถุงละ5 บาทครับเพื่อนถุงละ5 บาท เนี่ยไอตอนที่เราบด เราต้องเอาไอ้ถุงนี้มารองเวลา น้ำมันจะออกตรงประมาณตรงกลางนะ น้ำมันลงมาแล้วมันจะได้ลงมาในถังเราด้วย เนาะเพื่อ เอาเชือกมามัด บดเข้าไปน้ำมันก็จะวิ่ง ลงมาหาถัง เนาะ โอเคนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่ ให้ความสนใจกับ แต่ละคลิปนะครับก็มี ให้ดูครับสอบถามได้การทำการเชื่อมเหล็ก ทำงานอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะ ถ้าหากเราสนใจเป็นหมด เป็น แน่นอนครับ ขอบคุณนะครับ ติดนะครับ ติด มันก็ยังติดอยู่อีกเนาะ คนที่ 6 มาแล้ว ครับ แล้วก็เราก็ต่อคลิปไปด้วย แล้วก็ดูคลิปเพื่อนๆ ด้วยครับผม เนี่ยน้องกำลังไลฟ์สดถ่ายทอดสด เราก็ดูไปด้วยครับ ให้กำลังใจทุกคน น้องออฟ สวัสดีครับ น้องออฟ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องจะ น้องก็จะใจค่ะ ค่ะ จังหวะ
น้องไพศาล สวัสดีครับ
อาจารย์เจ้าบ่ดอกไม้ก็ดีละ ค่ะ ค่ะ ว่าอะไร
ช่างนงกำลังต่อคลิปอยู่ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ ช่างบอย สวัสดีครับ
ก็ยางค่ะ ยางค่ะ จากคุณฟัง
พอใกล้จะเสร็จแล้วแหละ พอดีมันหลุดนะ เสียดาย
นะคะ บ่าวเพชรสบาย เอาเพิ่น เพิ่นก็เรียน เรียนนำทางเนาะ มันบ่กัด มันบ่กัด กัดบ่เป็น ถ้าเอา
สายมือ
มา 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 ระหว่างก็สวัสดีค่ะ
อาจคิดว่าได้แล้วยังไม่ได้ มันเลยมา มันครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาขอบคุณ FC ทุกคน ทุกช่องนะครับผม พอดี เมื่อกี้ผมก็เลยได้ทำเครื่องบดน้ำย่านางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ตอนนี้ใช้ได้แล้ว มันหลายปีแล้วมัน เสียมันรูดกับมันรูดก็เรียกว่าไอ้ตรงเพลากลางมันอ่ะ มันเชื่อมต่อเข้าไปแล้วมันใช้นานๆมาหลายปีแล้วมันก็เชื่อมต่อแล้วมันจะ ไม่ไอ้ มันก็เรียกมันรูด ทีนี้ผมเจาะว่าจะใส่สลักที่ไหนได้ไอ้ตัวเดือยที่เราจะดันเข้าไปอ่ะ มันไม่ถึง เจาะ พอเจาะเข้าไปปุ๊บมันก็ใส่น็อตเข้าไปอ้าว พอใช้งานปุ๊บมันก็จะไปเหมือนเดิมทีนี้ผมก็เลยแก้ไขเอา ตู้เชื่อมมาเชื่อมเอานะครับผมก็เลยอยู่ตอนนี้อยู่แล้ว แต่นึกได้อยู่ว่าเออทางวิธีการเชื่อมเนี่ยไม่ใช่ว่า ดีนะดีเฉพาะ ชั่วคราวแต่เวลาถ้าหากว่าสมมุติว่ามันเสียลูกปืนแตกหรืออะไรแตกอ่ะ เราก็จะ ต้องรื้อหมดรื้อเสร็จแล้วเราก็มาเจียออกรอยเชื่อมเราก็ต้องเจียออกให้หมด เนาะ FC ก็คงจะเข้าใจนะสำหรับมือช่าง แต่ก็เราที่พอทำได้ก็ทำเองเพราะถ้าหากว่าเราทำแค่นี้เราให้ช่างเขามาทำก็ประมาณ 400-500 บาทต้องมีให้เขา เพราะไหนจะเสียเวลาบางทีเราต้องเอาไปให้ ที่ร้านเขาเขาก็ต้องทำให้เราแต่มันก็เสียเวลาเยอะก็อย่างน้อยๆก็มี400-500 บาทอ่ะ ต้องให้เขาแต่เมื่อเราทำเองได้พอทำได้เราก็ทำเองเนาะ แต่ความสามารถของเราเราคิดว่า เราสมควรต้องทำอย่างนี้ ก็พอทำได้เนาะก็ขอบคุณนะครับผมเพื่อนๆที่ดูคลิปพรีเมียร์ให้นะครับผมก็อยากจะแนะนำด้วยการดูคลิป พรีเมียร์นะครับผมบางคนบาง ช่อง ทุกคนยังดูไม่เป็นนะครับผมเมื่อก่อนผมก็ดูไม่เป็นแต่มาหลังๆนี่เริ่มจะ ดูเป็นแล้วครับผมแต่บางคนก็ยังดูไม่เป็นก็ไม่ยอมถามนะครับผมก็ถามได้ครับผมเดี๋ยวก็จะบอกวิธีการดูคลิป ทุกคนอยากให้มี ทำเป็นพรีเมียร์เยอะๆนะครับผมเวลา มี พรีเมียร์ออกไปก็จะมีโฆษณาอีกทางหนึ่ง เราก็เท่ากับได้สองช่องทางหนึ่งนะครับผมก็ขอบคุณครับผม ผู้ใหญ่ใจดีและ FC ทุกคนทุกช่องและ YouTube ทุกช่องที่มาให้กำลังใจและมาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องนงดอนเมืองชาแนลด้วยนะครับผมสุดท้ายก็ขอให้ ทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้รวยๆนะครับผมทุกคนนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอคลิปต่อไปครับ ผมจะมีอะไรดีๆ มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็มาสอนวิธีทำ <coughs> หลายอย่างครับผมเพราะช่างนงก็จะสรรหาคลิปดีๆ มาให้ชมและมาให้ดูครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม